อีกตีหนึ่งอีกตีอื่นทีเลย มาครับมาครับเลขห้องครับ เอาสวยสวยสวย สวยสาวสุราษฎร์สาวสาวสาวจากไหนครับเนี่ย สุราษฎร์ธานี ฮัลโหล my friend ฮัลโหล ฮัลโหลปานีมีนะ
พอจะซื้อของ
ได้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 เต็มที่เต็มที่เต็มที่ เอาแบบว่าแต่งตัวแบบสวยๆหน่อยด้วย
ให้ผมหน่อยไอ้กรอบตาที่มันแจกรายวันน่ะ
ก่อสร้างเลย
ไปตองในกิจกรรมน่ะ
อ๋อ
ถ้าแจกรายวัน
ลุงยังไม่เห็นเลยลุงยังไม่เห็นเลยไม่ได้ดูด้วย เอาไปทำไมก่อสร้าง
Defy the rules and break the chains.
อ้วน
เอาแล้วเล็กมันไม่เล่นกับลุง เมื่อกี้เล็กมันออนอยู่มันอยู่ในทีมผมใครก็ไม่รู้พอหนูส่งคำขอเข้าไปก็ออฟไลน์เลย เสียงลุงหนวดเบามากเลยหนูไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เอาละเกมนี้มากับสาวต้องติด top สิบเมื่อกี้นี้แค่แค่ warm นะครับยังไม่เอาจริง
Have it show free and stir the world
เกมนี้ตั้งเป้าไว้สักสามสิบคิว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไม่สองก็สามตีอะลุง
ได้ปืนแล้ว
เยอะนะเยอะนะเยอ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 ะออกแล้วนอกบ้านเลยนอกบ้าน หน้าลุงเลย ลุงขอคิวแรกก่อนเป้งเข้าไปครับ หวานเจี๊ยบหนึ่งคิว ใจเย็นไว้เพื่อนใจเย็นไว้ พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว ดึงไว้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  เสีย อยู่บ้านเหรอ
Double kill.
เพื่อน
ชุบอยู่ข้างล่างลงไม่ทันละ
ลุงหนวด
Triple kill.
ขับรถหนีไปแล้วลุงตัวหนึ่ง
โอเค โอเค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ มันหยองก็เลยมันกลัวเราเลย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
หาวหาวหาวเงินหาว
Quadra kill.
เป็นไงครับ ลุงบอกแล้วครับ ลุงบอกแล้วเกมนี้ลุงเอาจริงไง แต่ต้นเกมสี่คิว อย่างน้อยสุดเกมนี้ก็ต้องมีสักสี่สิบคิวแล้ว สามสิบมันน้อยไปครับ
ไปที่คลังแสง
ให้ลุงออกจากรถก่อน
ไม่เห็นเลย ข้างหลังมี คัน มี ตัวตัว
Dominating.
ขอของหน่อย
น่าจะหมดแล้วลุง
ขอบคุณนะ ไปที่คลังแสง
ตายแล้วลุงหมดแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
กำลังลงไปครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วิ่งขึ้นข้างบนตัวหนึ่งลง หน้าผมข้างบน
ได้ยินเสียง สองขาสองขา มาแล้วมาแล้วพระเอกมาล้านแล้ว ขับรถหนีแล้วนะ
รถหนีไปเลยลุง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง สะพานสะพานสะพาน สะพานเติมด่วนสะพานเติมด่วน เห็นสองตัวแล้วลูก ทางไอ้วอชุบอ่ะ
Unstoppable! ที่นี่มีสลิง
ผมไปไม่ทัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ไปตรงนั้น
Hitless mission accepted. Havoc shall run free and stir the world into chaos!
เป็นไปตามแผนนะครับเป็นไปตามแผนมีนาไปลูก
อ่าลงห้าวห้าวเยอะไงลงเข้า
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
โอเค ขอของหน่อย
มาให้ลุงกำลังไปช่วยเพื่อน
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ผมแหลกมากเลยลุง
Havoc shall run free and stir the world into chaos.
โอ้ทีมทีมดูทีมลุง
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
ทีมดีมีคุณภาพ โอ้โห อะไรนะบอกให้ชุบกัน
เขาขึ้นเบอร์สี่ เจ็บมากตัวนึง
skill cooldown อยู่
Triple kill. ไปที่คลังแสง
สองตัวเลย เพื่อน
Havoc shall run free and stir the world into chaos.
ไปที่คลังแสง Wipe out. ขอบคุณนะ
แล้วอย่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมีนามีนาไม่ใช่แล้วเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะตรงนี้
Dominating.
เอาว่ะเอาว่ะสองหนึ่งไม่ถือรวมบูย่านะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มีนาลุงว่ะ ดูมีนาดีกว่าว่ะ
ชนะลง TikTok ชนะลง TikTok
มีนาได้เปรียบได้มีนาจัดจังหวะนี้ จัดการเอาขี้หมาไป
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ไม่ใช่ละ
อย่ารายงานนะ
ไม่ใช่
อย่ารายงานนะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มีนาเป็นไปได้ไงว่ามีนามีคิวด้วย ไม่น่าไม่น่านะไม่น่าใช่มีนา มีนาไม่น่าจะได้หกคิวได้ มันผิดปกตินะมีนาเนี่ย โอเค ไปแล้ว
นี่ มาแล้วของคุณ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ลง
เดี๋ยวไปหากินเป๊ปซี่ด้วยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับซัดเรียบมีนา แล้วก็เจ้าจีเอ็มมอสสวัสดีครับ ไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ ขออนุญาตไปหาครับ ขออนุญาตไปหาเป๊ปซี่ทานก่อนครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ